สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างวัวงาม มื้อนี้บ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชม ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ่มีหยังผม บ่ฮู้ข่าวพี่น้องมาสัปดาห์ที่แล้วก็บ่ได้ยินเพิ่นประกาศเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยบ่ได้ยินว่าสิพาพี่พาน้องมาชมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายยามแลงมื้อนี้ก็วันสงกรานต์เนาะพี่น้องมหาสงกรานต์วันที่15ก็ปรากฏว่าเพิ่นบ่เปิดตลาดพี่น้องแสดงว่ามื้ออื่น ตลาดนี้ก็คงจะบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คงสิบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันเพราะว่าถ้าเพิ่นเปิดมื้อนี้คงจะมากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าเพิ่นบ่เปิดนะพี่น้องเนาะแต่ถึงอย่างใดก็สร้างมื้ออื่นเช้าผมก็สิแวะมาเบิ่งจักคราวอยู่พี่น้องแต่ว่าคาดว่าเพิ่นจะบ่เปิดล่ะถ้าเป็นจังซี่พี่น้องนะมีเห็นรถงัวคันหนึ่งเพิ่นจอดอยู่แสดงว่าเพิ่นหลงมาคือกันพี่น้อง นะครับผมอันนี้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะวันสงกรานต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คาดว่าเพิ่นสิหยุด แต่บ้านตลาดชมพู่บุตร ผมบ่ได้ไปวันเสาร์ที่แล้วพี่น้องวันที่13เมษายนกับสงกรานต์แต่ว่าเพิ่นบ่หยุด แต่วันที่15นี่เพิ่นหยุดตลาดนัดบ้านเชียงหวางพี่น้องนี่หยุดเนาะพี่น้องเนาะก็รอชมสัปดาห์ต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะพี่น้องนี่บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามมาถ่ายทำบรรยากาศว่าเพิ่นปิดแต่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะถ้า เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือนายฮ้อย ผู้บ่ได้ทราบข่าวก็ประชาสัมพันธ์ให้ฮู้ข่าวนำพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นเปิดมื้ออื่นมื้อนี้คือสิมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะตลาดแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยงัวแหละพี่น้องเนาะเต็มไปด้วยนายฮ้อยแหละแต่ว่านี่ เกือบ6 โมงแล้วบ่ทันมีก็แสดงว่ามื้ออื่นเพิ่นปิดนะพี่น้องประชาสัมพันธ์ให้ฮู้ทั่วกันเฮาก็จะบ่ได้เสียเที่ยวเสียเวลามาเนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างวัวงามก็สิบ่ได้รอชมเนาะพี่น้องเนาะก็ประชาสัมพันธ์ให้ฮู้เอาพบกันสัปดาห์ต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับตลาดนัดบ้านเชียงหวางอัพคลิปสั้นๆถ่ายทอด มายังพ่อแม่พี่น้องนะสื่อสารมายังพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างวัวงามให้ฮู้ให้ทราบกันทั่วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเล่นสงกรานต์ให้ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เล่นสงกรานต์ให้อยู่ในขอบเขตให้ม่วนให้สนุกสนานเนาะพี่น้องมีความสุขในวันปีใหม่ไทยวันมหาสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะพี่น้องร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ